ทุกทุกสักเท่าไรจะหัวเราะหรือร้องไห้เมื่อคู่นั้น จับฉันไว้ไม่เคยปล่อยกัน หนักแค่ไหน
คุณแม่คะ
เบาแค่
ถึงเราจะอยู่ห่างกัน แต่ว่าความรักของลูกออนคนนี้ไม่เคยห่างคุณแม่เลยนะคะ
เพียงพอ
คุณแม่อยู่กับลูกทุกๆที่ ตลอดเวลาที่ลูกทำอะไร
ของ
ไม่ว่าลูกจะไปไหนก็ตาม
ขอบคุณที่เป็นทุกๆสิ่งขอบคุณที่เป็นทุกๆอย่างขอบคุณที่ยืนข้างๆไม่ว่าฉันเป็นอย่างไรขอบคุณที่เอารอยยิ้มมาฝาก
ลูกกราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกอย่างกับความรักความเอ็นดู ความห่วงใยที่แทนค่าไม่ได้ ลูกรักคุณแม่สุดหัวใจ ที่คุณแม่คอยถามลูกตลอดเวลาว่า
อบอุ่น
ลูกจะถ่ายรูปแม่ไปทำไมเยอะแยะน่ะหรอ เหตุผลก็อยู่ตรงนี้ไงคะ เพราะว่าทุกความรัก ความรู้สึก การได้อยู่ใกล้กัน ได้ถูกเก็บไว้ในความทรงจำของลูกที่อยู่กับคุณแม่ตลอดเวลา
รักเธอ
ถึงแม้ว่าเราจะห่างกันตอนนี้ คุณแม่ก็เป็นกำลังใจให้หนูทุกๆก้าวกับการทำงาน ไม่ว่าหนูจะท้อ เหนื่อย
ฉันซึ้งใจ
คิดถึงบ้าน คุณแม่ก็บอกลูกตลอดเวลาว่า
เทียม
หนูทำได้ดีที่สุด
ได้
ไม่ว่ายังไงคุณแม่ก็อยู่ข้างหนู
ให้เธอ
ความรักของคุณแม่
ใจที่
คือสิ่งที่คุณแม่เติมเต็มให้หนูในการทำงานทุกๆวันนะคะ
เป็นของเธอเท่านั้น
สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่
จะหยุด
สำหรับวันนี้
กับเธอ
หนูขอให้ร่างกายของคุณแม่ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุข
ขอบคุณ
เพื่อที่จะได้อยู่กับหนู
ขอบคุณ
<laughs> แล้วเราจะได้เล่นอยู่ด้วยกันนานๆตลอดไปนะคะแม่คะ
ไม่ว่าฉันเป็น
ขอบคุณกำลังใจ
ขอบคุณที่เอา
ทุกอย่าง การสนับสนุนที่คุณแม่ให้ลูกเสมอมา
อบอุ่นทั้ง
ไม่ว่าวันนี้ต่อไป ลูกจะเป็นลูกของคุณแม่ที่จะทำให้คุณแม่ภูมิใจ อย่างเต็มที่เท่าที่หนูทำได้
ต้องพบ
คุณแม่จะได้สบายใจไงคะ
ฉันรัก
ลูกสาวตัวน้อยๆคนนี้ของคุณแม่
เธอตลอด
ตอนนี้ก็โตแล้ว ถึงแม้จะเป็นเด็กในสายตาคุณแม่เสมอ แต่หนูก็ดีใจ
ขอบคุณที่เป็นทุกๆสิ่ง
ที่คุณแม่
ขอบคุณที่เป็นทุกๆอย่าง
และความรักของเรา มันมีเพิ่มขึ้นมาทุกๆวัน
ขอบคุณที่ยืนข้างๆ ไม่ว่าฉันเป็นอย่างไร
หนูรักคุณแม่นะคะ
ขอบคุณที่เอารอยยิ้มมาฝาก
Happy Birthday สุขสันต์วันเกิด
อยู่กับเธอฉันนั้นอบอุ่นทั้งหัวใจ
แล้วก็ Happy Anniversary นะคะแม่
จะขอตอบแทนทุกๆสิ่ง
ลูกรักแม่มากค่ะ
จะขอตอบแทนทุกๆอย่าง จากนี้ไม่ว่าหนทางจะต้องพบเจออะไร
แล้วเดี๋ยวเราก็เจอกันแล้วนะคะแม่คะ จะขอกอดให้แน่นๆเลย
ฉันรักเธอ
จุ๊บๆ รักค่ะ
รักเธอตลอดไป
ขอสัญญา
ขอสัญญา
รักเธอชั่วนิรั
รักเธอชั่วนิรันดร์
นดร์